โย่สวัสดี เอฟ ซี NTC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเตือนภัยกันเนาะนะครับ อันนี้เห็น เอช พี กับรอบรถไหมครับ เอช พี เป็น สี่หนึ่งสี่ ค่า torque สองพันสามร้อย เนาะรอบบนเป็น แปดพัน นะครับ แต่รอบล่าง หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งคนเนี้ยผมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้บันทึกคลิปนะครับ ผมเคยถามเขาแล้วว่ารถคันนี้ทำเครื่องเองหรือเปล่า หรือว่าไปแลกหรือไปซื้อมา เขาถามผมว่าทำไมเหรอ ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดทำเครื่องเองอ่ะไปเปลี่ยนให้มันถูกต้องซะ แต่ถ้าเกิดซื้อมาหรือแลกมาแสดงว่าโดนหลอก เขาก็บอกผมว่าเสือกแล้วเขาก็ออกเลย แสดงว่าทำมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วผมรอคำตอบนะ ถ้าเกิดเขาแลกมาเนี่ย ผมจะเอาเครื่องไปแก้ให้นะครับ ซึ่งรถ สี่หนึ่งสี่ เนี่ยมันมีหลายแบบเนาะมันมีอ่ารอบ แปดพัน รอบ แปดพัน รอบล่างก็จะเป็น เจ็ดเก้าเก้าแปด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด อะไรพวกเนี้ยนะครับ จะต่างกันไม่เท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น สอง ระบบเนี่ย มันก็จะเป็นอ่าเอาง่ายๆคือหลักพันอ่ะ มันจะเป็นเลขเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ห้าสามแปด สี่ห้าสามสาม อ่าหกศูนย์สามแปด หกศูนย์สามสาม อะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเป็นรถบัคก็จะเป็นรอบ สองพัน รอบ หนึ่งพัน นะครับ และรอบก็จะรอบบนกับรอบล่างก็จะเป็นหลักเดียวกัน คือ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งพัน บน หนึ่งพัน ล่าง แต่อาจจะเป็น หนึ่งพันยี่สิบห้า กับ หนึ่งพัน ถ้วนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดมันห่างกันเยอะอย่างเงี้ยรถมันจะทำความเร็วไม่ได้นะครับ ก็คือผมเห็นมาเยอะแล้วนะครับ สี่หนึ่งสี่ นะครับค่า torque สองพันสามร้อย แต่รอบบน เจ็ดพัน รอบล่าง สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ย รอบบน แปดพัน รอบล่าง สามพัน อย่างเงี้ยนะครับเขาทำมาเป็นคอนเทนต์ไว้แกล้งคนนะครับ ซึ่งมันเอามาจูนยังไงก็ไม่แรงนะครับทำมาหลอกคน อันนี้ก็พูดไปก็ให้ดูคลิปไปเนาะก็คือผมก็หยั่งเชิงเข้าไปอะแหละ ก็พิมพ์ถามเขาเสร็จแล้ว เหมือนประมาณว่าเราก็ออกแนวถามแบบแขวะๆเนาะแล้วเขาก็สุดท้ายก็ออกจากห้องไปนะครับ ก็ย้อนกลับไปดู ไอ ดี เขาได้นะเผื่อใครที่โดนหลอกมาอีกนะครับ มีค่อนข้างเยอะผมเจอค่อนข้างบ่อยเนาะแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ บันทึกคลิปไม่ทัน แต่อันนี้พอดีผมเจอเขารอบแรกแล้วเขาออกจากห้องไป ผมก็ตาม คือคิดว่าเขาน่าจะเข้ามาอีก ผมก็เลยรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็ไม่มาผมก็เลยออกจากห้องแล้วเข้าใหม่ รอบที่สองมาเจอเขาพอดีนะครับ ออกห้องแล้วเข้าใหม่ออกห้องแล้วเข้าใหม่อย่างเงี้ยนะครับกะว่าจะเจอเขาจะได้ทำคลิปแล้วก็เจอจริง ๆ นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ทำคลิปเนาะนะครับ อันเนี้ยพอผมเริ่มแซวเยอะนะครับเขาก็ออกไปแล้วนะครับ ออกหนีไปเลยนะครับ คือน่าจะมาทำคอนเทนต์หาแลกรถอะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มี จี จี เนาะอยากจะทำคอนเทนต์หาคอนเทนต์ดีๆทำดีกว่า อย่ามาทำเลยครับคอนเทนต์แบบเนี้ยเพราะว่าคนที่เขาได้รถเราไปนะครับเขาก็เสียความรู้สึกเพราะจูนยังไงมันก็ไม่แรงสุดท้ายมารู้ว่าโดนหลอก เสียความรู้สึกอีกเขาก็ไปหาหลอกคนอื่นอีก ไปหาแลกกับคนนั้นคนนี้จนรถมันเกลื่อนเซิร์ฟอะครับหาคอนเทนต์ดีๆทำดีกว่าครับอย่ามาทำเลยคอนเทนต์ขยะแบบเนี้ยนะครับ